สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวงไปสู่ทุกคนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ย่างเสือร้องไห้นะครับ ตามคำขอ ขอแนวบ่าวท้าวมัก <laughs> จัดให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาย่างเสือร้องไห้แน่ มันแน่เนื้อแน่นะครับบอกง่ายๆคือเนื้อติดมันงัวนะครับ พี่น้องว่าไปกินเสือ เดี๋ยวเขาก็จับว่าซั่นบ่แม่นครับพี่น้อง อ่าคือเนื้อส่วนอกของงัวนะครับ มาแกมกับแจ่วอวดตัวคือเก่าเบิ่งพุ่นพี่น้อง <laughs> เงียงบ่อยากหลุดเลยเด้อวดตัวนะครับ กับผักกาดนะครับผักกระเดาไอ้ยอดบ่แม่นอันบ่แม่นดอกครับยอดมานะครับ กับหมากมะละผักซี่มาแกมนำมะเขือนำมาบ่เว้าหลายอย่าห่างโอ้ยข้าวฮ้อน <laughs> ใส่กับข้าวฮ้อนเลยเด้พี่น้องมื้อนี้มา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 โอ้ข้าวฮ้อนเลย นี่ละเอาวางให้เย็นก่อนจักหน่อย ลงตัวนี้ก่อนปุ๊บแก้วคำเขาหักอีดีตอนแก้วคือบ่เจ๊เขากลัวบ่พี่น้องมันคันแม่นยำบ่แหลกเจ๊เขาโกเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นนักฟุตบอลเลยโอ้ยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแหละครับแจ่วมื้อนั้นมื้อนี้แฮ่งคักกว่ามื้อนั้นครับอุดตัวเลยมันสิเป็นสิมันๆจังหน่อยอื้อก้อยปลาเนี่ยเอาแบบบ่เผาว้ายหลงอยู่เรื่อยอืมเบิ่งผักบ่เบิดเลยผักบัวเป็นอันอีเหลี่ยมสิออกเหลืองๆพี่น้องออกเหลืองๆก้อนแข็งๆเวลาไปซื้ออื้อหือมีแต่แนวขมอำลำเท่ากันเด้อ เอาเบิ่ง คันสิเป็นอิหยังก็คันสิเป็นเบาหวานก็ให้ฮู้ไปว่านะ <laughs> อืม เหนียวแหน่จักหน่อย อืม มันเป็นทรงไง มื้อวานนี่ก็แจ่วอูตัว มื้อนี้อูตัวคือเก่า โอ้โห ฮะ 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 พอก่อน นี่แย่งกันกินผักกะเดาอย่างนี้อยู่ หมาก็อยากกินผักกะเดา เอาไว้ไหม พี่น้องไอ้เรื่องเหลืองมันยังคัก ยำกึบกึบโดด เอาแบบว่า บริสุทธิ์ เบิ่ง ค่อนข้าง เหนียว ปาด ตะกี้นี่มักเสือร้องไห้ จุดิบเด้ แข้วดีเด้ <coughs> เอาธูปมาปักนำพี่น้องเอ้ย อันนี้สิมีเป็นมันเห็นบ่ <coughs> อ๋อ <coughs> อ๋อสมัครควันธูปนำแม่นบัดนี้ เป็นหยังคือเอามา มันมีหลายพี่น้อง ผักกะเดานี่ ถ้าบ่ลวกก็ขมนะพี่น้อง ถ้าลวกมันสิจืดออกจักหน่อย อืม ขอยำโดนๆก่อน <laughs> เดี๋ยวจุเนื้อแล้วจัดให้ชมอีกเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบ เอาแบบสุกไปก่อนเดี๋ยวนะ นี่นะ ปฏิแย่งกันให้เนาะ อืมผักบ่เน้นปานใดครับมื้อนี้ มันสิออกมันๆ เพราะว่าคือมันสิเป็นคล้ายๆลักษณะมันมันแข็งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันอ่อน มันอ่อนมีหยุ่มหยวงมีติดนำเลย เสือร้องไห้อีหลีนี่ ถ้าไปซื้อนี่สิได้น้อยหนึ่ง โอ้ย <coughs> มันมันเนาะพี่ กินนี่ ตรงให้มันหยาบ การ มาแล้วครับมือ ใส่กับของร้อน อ๋อเบิดละ เอา กินซอยกินนำกันเฮา ตัวนี้ มันสิยำง่าย แต่มันเป็นมันพี่น้อง เนาะ เอาก่อนนะคำ อืมแจ่วข้นๆแนวนี้ ซอยจุมึงเด้เนาะพี่น้องเนาะคุยอ่ะ อืม บ่มีน้ำสดรอง กินยากหน่อยตัวพี่น้อง เอาเอา การเพื่อนยาก ตัวนี้เป็น เป็นมัน เป็นนุ่มนวล ค่อนข้างเหนียวจังหน่อยดูพี่น้อง หืมหืม แล้วแต่คนมัก นะครับ ผู้มักเสือ ผู้มักเนื้อผู้มักเครื่องใน แต่ถ้าจุนี่บ่าวเฒ่ามักพู้นแล้วเครื่องในนะครับ ตะกี้ก็มักอยู่เลยจุเสือนี่ กินดิบๆขั้นใดก้อนเสือมาอีดีแบบก้อนแข็งๆอ่ะพี่น้องออกเหลืองๆอ่ะ ที่แซ่บ แบบว่าคือหยำมันจะเป็นกึดๆๆเลยนะครับแต่ว่าบางตัวก็เหนียวถ้าเป็นงัวเฒ่านะครับอันนี้คือมัน มันก็คือหยุ่มๆเวลาเราไปซื้อเห็นเป็นขาวๆบนว่าได้ก้อนเสือมางามเด้ เป็นหยุ่มๆพี่น้องก้อนเสือสิเป็นแข็งๆมันแข็ง นะครับมันแข็ง ก็สิมีเนื้อมันนำเพิ่นสิบ่ผ่าเพิ่นสิบ่ผ่าแบบ ผ่าทั้งหลวงเพิ่นสิผ่าทั้งตัดนะครับให้ได้เนื้อนำ เพราะว่าเสือมีน้อยนะครับเนื้อ เนื้อส่วนอกของงัวนะครับพี่น้องบางท่านเพิ่นว่าเอาไปเอาเนื้อเสือมากินจักหน่อยเขาก็จับหัว <laughs> บ่แม่นพี่น้องเอาเพิ่นเพิ่นพาเอิ้นเสือร้องไห้ เป็นหยังมันคือเอิ้นเสือร้องไห้วะติ บ่าวเฒ่าก็บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ ก็เพิ่นพาเอิ้น นะผู้เฒ่าเพิ่นว่า นี่ล่ะส่วนที่หยาบที่สุด ของงัว นะครับแม้แต่เสือก็ยังร้องไห้เพิ่นว่าอืมน่าจะแม่นนะครับอันนี้เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าติดตลกบ่ <laughs> นะครับเอ้ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีนะครับเย็นๆห่มก็ห่มดี นะครับฟังเสียงนกเขาขันแหน่ฟังเสียงนกกกฮ้องแหน่นะครับลมว้อยว้อยเป็นตานอนเว้นข้างหนองสา นะครับบรรยากาศแนวนี้เนาะ ตึกแหตัวเนาะพี่น้องเนาะก้อยปลาจี้ปลาข้างหนองนี่โอ้ คักเลยนะครับเดี๋ยวบ่าวท้าวสิจัดให้ชมอยู่นะครับอัน ฮื้อหนองนะครับฮื้อหนองเก็บปลา เดี๋ยวโอกาสว่างๆช่วงน้ำบกอีกจักหน่อยนะครับให้มันร้อนๆช่วงหน้าแล้งนี่นะเดี๋ยวบ่าวท้าวสิถ่ายให้พี่น้องชมนะครับบรรยากาศอ่าอยู่หนองปลาบรรยากาศตึกแหบรรยากาศโฮมกัน นะครับนัดกันไว้เลยล่ะกับอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่า <laughs> พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้นะครับสู่ปลา นะครับสู่ปลาฮื้อหนอง หม่องเฮ็ดซ่านอยู่หน้าบ่าวท้าวนะครับเดี๋ยวสิใส่อันเทพเทพปูนใหม่เนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับมื้อนี้ย่างเสือร้องไห้ บ่คักปานใดเพราะหยัง มีมันเด้นะครับเสือมีน้อยนึงนะครับยำกะชิ้นเหนียวๆจังหน่อยนะครับกะ แซ่บๆอยู่นะครับกินยามใดก็แซ่บยามนั้นแหละไอ้ประเภทเนื้อเนาะคนมักเฮ็ดจังไดนะพี่น้อง <laughs> ของแซ่บเพิ่นว่าอยู่กับผู้มักกับแกล้มมะระขี้นกนี่แหละเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเอานะครับมักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ